ใส่ไป น้ำมันรั่วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นโอริงนะครับก้นคาบูนะครับของเวฟ125แล้วก็โอริงนะครับก๊อกน้ำมันนะครับ เช็คดูนะครับเวลาเราเช็คเครื่องล้างคาบูนะครับ ดูสภาพของโอริงด้วยนะครับ อย่างคันนี้นะครับก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์กว่านะครับเนื่องจากว่าผมกับทีมงานช่างนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผลสุดท้ายนะครับซึมนะครับนี่ ตามตะเข็บนะครับของคาบูแล้วก็ตาม ตะเข็บนะครับของก๊อกน้ำมันนะครับ ต้องมาถอดอีกนะครับเสียเวลาเป็นชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวเปิดดูปึ๊บเดี๋ยวลองเช็คดูก่อน สตาร์ทให้หน่อย สตาร์ทหน่อยแล้ว ลองใส่กรองดูใส่กรองไป นี่นะครับเสียเวลานะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ถอดคาบูมาล้างนะครับมาเช็คเครื่องใหม่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนโอริงตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนื่องจากว่ามันแบนนะครับมันทรุดหมดแล้วนะครับ โอริงคาบูนะครับก้นคาบูนะครับถาดคาบูนะฮะนี่ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผลสุดท้ายนะครับซึมนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับโอริงนะครับก๊อกน้ำมันนะครับ ซึมนะครับ ซึมนะครับเวลาเจ้าของรถนะครับจอดในบ้านนะครับในครัวนะครับกลิ่นก็จะเหม็นนะครับ ก็ได้เสียเวลามาถอดกันอีกนะครับ กับเจ้าเวฟ125คันนี้นะครับ ใส่กรองเร็ว แล้วก็ลอง เทสดู นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ น่าจะอยู่แล้วเนาะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว ก็ประกอบคืนแล้วนะครับเสียเวลาไป1 ชั่วโมงนะครับกับโอริง2ตัวนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ